Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
มาต่อกันที่บูธ Great Wall Motor นะคะ เรียกได้ว่าค่ายนี้นะคะมาแรงมากนะคะ ค่าย Great Wall Motor เนี่ยก็ได้เปิดตัวรถมาแล้วหลากหลายรุ่นนะคะ มีทั้ง Haval Jolion ที่เพิ่งเปิดตัวมา แล้วก็รุ่นหนึ่งที่มาแรงมากก็คือ Ora Good Cat นะคะสำหรับ Haval เอช หก เนี่ยจะมีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากทางผู้บริหารของ Great Wall Motor กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณปิยนุชนะคะ แล้วก็ขอให้คุณปิยนุชแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ปิยนุช จตุรพัฒน์นะคะเอ่อเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายของ Great Wall Motor ค่ะ วันนี้ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด นะคะ เราก็มีรถจัดแสดงกันด้วยกันทั้งหมด สิบสองบวกสอง
อืม
นะคะ
สิบสองบวกสอง
อ่า สิบสองบวกสอง มาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เอาบวกสองก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
บวกสองคือที่อยู่บนเวที ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ครั้งแรกในโลกเลย เป็น World Premiere ของ Haval เอช หก แต่ว่ารอบนี้เป็น Plug-in Hybrid นำมาจำหน่ายแล้วหรือยัง ยังค่ะ เอามาให้ดูว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีของ Great Wall Motor ในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ
เรามีอะไรเตรียมเตรียมพร้อมรอไว้บ้าง อันนั้นคือคันที่หนึ่ง
ค่ะ
อีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างๆกัน ใหญ่ยักษ์มากกำลังคิดว่าถ้าเราจะต้องออกไปขับจริงๆบนถนน
อืม
จะไปสีลมกันยังไงนะคะ คือ Tank ห้าร้อย อยากให้ผู้บริโภคชาวไทยได้เห็นว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่สำหรับรถในอนาคตข้างหน้าไม่ไกลจนเกินไปนักเนี่ย
อืม
มีอะไรบ้าง สิบสอง คันคือคันที่ลูกค้าถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนรถจนช่วงปลายปีจัดมาได้เลยค่ะ ก็มีข้างๆคันนี้นะคะ เอช หก
ค่ะ
เป็น Hybrid เอส ยู วี นะคะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะคะ
อืม
เป็น Jolion เป็น Haval เหมือนกัน แล้วก็คันสุดท้ายนะคะที่ได้ได้รับต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากๆ แมวเหมียว Ora Good Cat ถูกต้องค่ะ
Aura ค่ะ แล้วโปรโมชั่นในงานถ้าพูดถึง Haval เอช หก เนี่ย มีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างคะ
ซื้อรถได้รถ
แน่นอน
<laughs> คือต้องบอกว่าที่ Great Wall Motor พวกเราพวกเราขายรถกันแบบประมาณว่าเป็น one price เนอะ ทุกคนซื้อไม่ว่าจะเป็นที่ในงาน ไม่ว่าจะเป็นนอกงาน ไม่ว่าจะเป็นในร้าน หรือแม้กระทั่งซื้อที่บ้าน เราซื้อกันผ่านแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถมาดูรถ มาชมรถ มา testdrive แล้วก็กลับไปนั่งตัดสินใจกันเองภายในครอบครัว โดยที่ไม่มีแรงกดดันอะไรได้นะคะ
ค่ะ
แต่ถามว่ามีอะไรพิเศษสำหรับ เอช หก บ้าง เอ่อ เอช หก จะมี สอง รุ่นด้วยกัน คือรุ่น Ultra นะคะกับรุ่น
อืม
Pro
ค่ะ
รุ่น Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่ราคาเอื้อมถึง เพราะฉะนั้นเราก็จัดแคมเปญพิเศษ เราให้การสนับสนุนในเรื่องของดอกเบี้ยถ้าเป็น เอชหก
อืม
จะเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แต่ถ้าเป็น เอช หก Pro ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า อยากเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
อยากรู้ว่าจริงๆแล้วไฮบริด เครื่องยนต์ไฮบริดเขาเป็นยังไงกัน แบตเตอรี่วางไว้อย่างไร เรานำเทคโนโลยีของ Great Wall Motor ที่ใช้ในการทำ Plug-in Hybrid มาจัดแสดงไว้เป็นเทคโนโลยีเป็นเป็นแพลตฟอร์ม
อืม
เป็น Lemon Platform นะคะก็มาเล่นได้
อืม
เรามีบาร์เครื่องดื่ม แต่ดื่มไม่ได้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าด้วยมาตรการควบคุม
ค่ะ
เราก็ต้องเราก็ต้องระมัดระวังตัวเนาะ แต่ว่าเรามีสำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วเหนื่อย อยากจะนั่งพักด้านหลังมีเก้าอี้ให้นั่งพัก
อืม
ก็มาดูว่า ORA Good Cat ของเราน่ารักขนาดไหน โจไลออนที่เขาบอกว่าน่าโฉบเฉี่ยว ออปชั่นจัดเต็ม ราคาเอื้อมถึงเป็นอย่างไร
อืม
พี่ใหญ่ เอช หก หรูหรา สะดวกสบาย ราคาไม่โหดร้าย
ค่ะ
เป็นอย่างไร
เรียกได้ว่าอ่าวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนพอสมควรนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะอยากเข้ามาชมบูธที่ Great Wall ก็มากันได้ที่งาน Motor Expo นะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันบูธต่อไปค่ะ